เฮ้ย mega kill mega kill เออ ก็ไม่เท่าไหร่นี่ว่ะ สวย เฮ้ย mega kill อีกเฮ้ยไหวไหวเอา mega kill อีก น้องน้อง สามแล้วเอาอีก เฮ้ยทุกเลนเลยเหรอ ตัวอะไรเปล่าวะ ใบเปล่าโอเค จับโดน
Control over the dimensions is complete. I feel a
โอ้โห มันเอามึงไปได้อีกไวเบล
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
แรงจัดเลยวะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เปิดก่อนเปิดก่อนมานี่มานี่เร็ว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 รีบเอารีบไป มาเปล่าวะ ล่าสุดป่ามอยู่ไหนไอ้ป่ามมันเปิดป่ามเปิดดัก สวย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 แยกย้ายแยกย้าย
My magic.
เฮ้ยอยากได้บูนว่ะเบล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  มาดิมาดิ โอ้โห เฮ้ยมันไม่สี่อะเนี่ย โหสี่พอดี สี่หมดสี่หมดเบลเอ้ยถอยถอยห้า
My control
โหจับไม่โดนเฮียกูลากใกล้ไป จะตายเบลไม่เล่นนะไม่เล่นนะกูจะตาย กูบอกไม่เล่น จะตายหมดเลยตรงกลางห้าโหทีมเราไม่มีใครซ่อนเลยสักคน เด็กๆ ริปเปอร์หน้ามาว่ะได้หมดเลยนะ
ถูกโจมตี
But also burns you. I feel a surge of power. My control over the dimensions is complete.
ตัวติดกันไปซะ นี่คืออาณาเขตของฉัน ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เบลจับบนดีกว่ามา บน โอ้โห เข้าที่หน้าเมดังแผะ ความล่างมาช่วยล่างหน่อย ต้องออกอาโกนี่
ป้อมเลนมังกรของ
เอ้ยหลองอะไรเนี่ย เฮ้ยหลองอะไรเนี่ย เฮ้ยเอลสูเองไม่ไหวเลยวะน้อง มาอยู่เบล
My control over the dimensions.
ข้างหลังจับสามเฮ้ยไอเบลอมกูทำไม โอ้กูจับสาม โอ้โหเบล เชยโอ้โห ป้อมบนแตกอย่างเนี้ยเอ้ยทีเดียวตามไปริปเปอร์ โอ้โหจับสามอย่างสวยเบลอมกูมีระเบิด stack สองลูก ไม่ต้องอมกูเบลเดี๋ยวกูเล่นเองจ้า
Worlds out there.
โอ้โหเศร้าเลยเสียบนฟรีอีกกันบนหน่อยกันบนหน่อยออยออยกันบนออย ออยไปกันบน โอ้โหกูจับสามอย่างสวย เชี่ยเศร้าเลยช็อตเมื่อกี้ สวยๆเลยอะ จับสามสยองขวัญนะเมื่อกี้ เบลตัวอะไรเนี่ย
My control over the dimensions is complete.
จับ สอง ไม่ตายตาย เบลมากูมา อ้า โอ้ยตรงกลางหนักหน่วง หนักหน่วงมากแม่หลบมาดิเชิงปะล่ะ อ้า
อยู่สองคนเองวะ
<laughs> มีกันอยู่สองคนใช่
I feel a surge of power.
เรามีกันอยู่สองคนใจเย็นน่าเราไหวเราไหวเราไหวเบลเราไหว
Holds
เราไหวเราไหว
evil.
โอเค
เราไหวเรามีกันแค่สองคนเราก็ไหววะเบล
Now! My control over the dimensions.
หมับเขา ให้โดนใจโจ
I feel a surge of power.
รอตีหมดเอาดิ
My control over the dimensions.
มันอึดอะไรอ่ะกู skill ไม่โดนหรอ เชี่ย เวอร์นะ เฮ้ยตัวอะไรมันมาเดินอยู่ในป่าเราอะน้องเห็นไหมเห็นตัวอะไรมาเดินอยู่ในป่าเราปะ โหมันเอาเลสกูไปด้วย8 วิเบล8 วิ
The dimensions help me
เล่นได้เล่นได้เล่นได้
my magic.
ไม่ต้องอมกูนะ จับเบลปล่อยกู โอ้ยบอกไม่ต้องอมกู ไม่ต้องอมกู เชี่ยกูจับไปกูไม่ได้ skill สักทีเบลอมกูไม่หยุด
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ลงเลยเรา
โอ้ยแล้วกูจะมี ulti ทำไมถ้าอย่างนั้นมึงอมกูไปก่อนแล้วกูค่อย ulti ดีกว่าไหมอย่าไม่ได้เล่นเลย ulti จับอมซะ
Keeps you warm,
เบล
but also
ไม่ได้เล่นสักที
It's magic. My control over the dimensions.
ล้างแล้วล้างแล้ว
I feel a surge of power.
จะตาย จะตุยก่อนใหญ่ได้ก่อนใหญ่ได้เมดเจ็บเมดเจ็บมาก เฮ้ยเอามังกรก่อนมังกรก่อนขอมังกรก่อน
ขอจองที่หนึ่งสิครับ ไอดอลของผมยูคือพระเจ้า
จะกล้าวิ่งเข้ามาให้มันตีหมด สวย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  กลางกันได้ปะ
ของเราถูกโจมตี
โหไวเอลสู่เองดันเองเคลียร์กลางได้ป้อมกลางนะเนี่ยวิ่งไปตามอะไรวะเนี่ย เฮ้ยแม่งไม่มา skill อะ มาล้างมาล้าง ไปเบล หก ตำหายหมด โหแรงจ้าดไอเจมแรงจ้าฮะไอเจมไม่ได้สักตัวเลยเหรอไอเจมโหระเบิดตรงตามเลยเมื่อกี้คือบุ๊บบัมซัมเบ้เลยนะไอเจมไม่ได้สักโตเลยเหรอไอเจมไม่ได้สักโตเลยเหรอ
It's magic.
ไหวเบลเบลเบลอมคลิปเข้าได้ปะเบลเบล
My control of the dimensions is complete.
โอ้โห โอ้โห โอ้โหระเบิดปรมาณู เฮ้ย mega kill mega kill เออ ก็ไม่เท่าไหร่นี่ว่ะ ไอเจมันกอดจัดเดียซี่ เชี่ยเกินไปป่ะเฮ้ยรอค้าก่อนรอค้าก่อนค้าก่อนนะค้าก่อน ว่าตายอ่ะหมดกูดูทรง สวย เฮ้ย mega kill อีกเฮ้ยไหวไหวเอา mega kill อีก6 mega แล้ว2 mega แล้วเอาอีกเอาอีก น้องน้อง3แล้วเอาอีก กูบ้าแล้วไอ้เจม3 mega kill แล้วเอาอีก อุ้ยทีเดียว ไป3 mega kill แล้วอีก โอ้ย สวยละเอา3เอาแค่3พอแล้วกันเอาแค่3 mega พอแล้วกันเดี๋ยวเยอะกว่านี้เดี๋ยวมันจะไม่ไหว และเจม3 mega kill อะดีโทษที
It's magic.
ไอเจมันเอาจัด กูมาเบลแป๊บนึงเบลขอเก็บ stack ทีก่อน นาตายาเบล
I feel surge of power.
ลิงก์ให้หน่อย มึงลางแนะไป โอ้โหหมดหลอด ยิงให้อยู่ยิงให้อยู่สโลว์อยู่ เชื่อไหมหน่อยเบล
โอ้ช่วยดูเลือดก่อนช่วย
ไม่ถึงเชื่อไม่หน่อยกูจับสองสยองขวัญ โอ้ยเจมันไอเจมันดุจัด จ้า มันดุเกินไปเปล่าวะ เยซี่เจมโคโนหนึ่งก็ไม่ต้องบอกนะว่าแต่ก่อนพี่โนหนึ่งตัวอะไรรู้ๆกันอยู่รู้อยู่สบู่ไทย3 mega kill หอมหอม เฮ้ยดิปเปอร์ฆ่าก่อนดิปเปอร์ โอ้ได้ปะ รีเจนพี่น่าจะได้ปะ16ปะ เชี่ย ลำแสงพิฆาตคู่ซิปยังดุรู้อยู่สบู่ไทยเลยอะ
ตายแปด
แล้วเจมันกดไป3 mega kill หอมหอมมาดิโทษที โอ้โห45เปอร์ เซ็ตหยอกกันอยู่2คนมันไม่ดีช่วงแรกที่ไอ้เบลกูจับ3จับ2ไอ้เบลอมกูว่าเบล หมูไม่งั้นหอมหวานกว่านี้อาทาบอกล้างไม่ทันเอาอะไรมาล้างทันตัวมัน damage เวอร์นะไอเดียซี่เป็นตัวที่แบบ damage เวอร์อยู่แล้วแล้วพี่เล่นสาย skill หนึ่งอะจริงๆอะไอตะก่อนมันโกงกว่านี้เยอะเลยนะ D'Arcy คือ ulti มันอะ คือต่อให้ล็อกโดนหรือไม่โดนมันไปได้หมดแต่เหมือนเขาปรับมาให้แบบว่า ยังไงก็ต้องล็อกให้โดนนะถึงไปได้ ถ้าถูกปรับให้กลับเป็นเหมือนเดิมพี่ว่าน่าจะมีคนเล่นอยู่มันตัวมันแรงอะแล้วตัวมันแบบมันเก่งอยู่อะ